สวัสดีครับผมทนายหนุ่ยชาญชัยฉายบุ ครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องหมายจับครับปรากฏว่าวันนี้ครับ ทนายตั้มและก็ลุงพลได้ไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารครับ ไปทำอะไรกันครับตามหน้าข่าวที่ปรากฏนะฮะก็ ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศาลท่านนะครับว่า เมื่อตำรวจนะครับมายื่นขอหมายจับนะฮะถ้าในกรณีที่ว่ามีหมายจับลุงพลจริงๆนะฮะตำรวจมายื่นขอศาลท่านนะฮะก็ขอให้ศาลท่านได้ใช้ดุลพินิจนะฮะทำการไต่สวนนะฮะ ว่า ทางฝ่ายผู้ที่จะถูกจับหรือถูกกล่าวหานี่ฮะมีพยานหลักฐานใดๆมาหักล้างกับหลักฐานของเจ้าที่ตำรวจที่มายื่นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เพื่อขอความเมตตานะฮะว่าหลักฐานที่ตำรวจมายื่นนะฮะ ว่าจะโดนหักล้างอย่างไรนะฮะหรือหลักฐานแน่นหนายังไงก่อนที่จะออกหมายจับครับ ครับเดี๋ยวทนายหนุ่ย จะ มาพูดให้ท่านผู้ติดตามนะฮะได้เข้าใจกันว่าตามกฎหมายปวิอาญาจริงๆนะฮะว่า เขาพูดถึงหมายจับหรือการขอหมายจับได้อย่างไรนะฮะ ทนายหนุ่ยก็อยากให้ท่านผู้ติดตามได้เข้าใจกันแบบชัดเจนครับ มาเข้าเนื้อหาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าฮะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ได้กล่าวไว้ครับในมาตราที่หกสิบหกครับ ว่านะฮะ ในกรณีที่มีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นครับถ้า ตำรวจนะฮะ มีหลักฐานน่าจะเชื่อได้ว่านะฮะ มีผู้กระทำความผิดนะครับก็สามารถที่จะมาขอหมายจับจากศาลท่านได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ต้องเป็นคดีที่มีอัตราโทษ จำคุกอย่างสูงเกินสามปีครับหรือเป็นคดีที่แม้จะมีโทษจำคุกไม่เกินไม่ถึงสามปีนะฮะ ก็ ขออนุมัติหมายจับได้ครับถ้าปรากฏว่านะฮะ ผู้ที่จะถูกหมายจับนี้นะฮะได้ มีพฤติกรรมหลบหนีนะฮะ หรือนะครับ ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานครับ หรือ อาจจะก่อเหตุอันตรายได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ตามมาตราหกสิบหกวรรคสองครับได้อธิบายชัดเจนครับว่า พฤติกรรมหลบหนีนะฮะเป็นอย่างไรครับ ซึ่ง ตามปวิอาญาได้อธิบายอย่างชัดเจนครับว่า พฤติกรรมหลบหนีนี่ฮะต้องปรากฏได้ว่า ทาง ผู้ที่จะถูกหมายจับนี้นะฮะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งครับ หรือครับ ไม่มาตาม หมายเรียกนะครับโดยที่ไม่มี เหตุอันควรนะฮะอย่างนี้ฮะเจ้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะขอศาลท่าน อนุมัติหมายจับได้ครับ ในอดีตครับ มีกรณีไหนบ้างฮะที่ พนักงานเจ้าหน้าที่ครับขอศาลท่านอนุมัติ อนุมัติหมายจับนะฮะแล้วศาลท่าน ไม่ทำตามคำขอครับก็คือไม่อนุมัติหมายจับให้ครับ ถ้าเมื่อไม่กี่ปีนี้นะฮะ ท่านผู้ติดตามครับพอจำได้ไหมฮะ คดี สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ครับ ที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ยฮะ ได้ออกหมายเรียก พระธรรมชโยครับ ไปรับทราบข้อกล่าวหาครับซึ่งตอนนั้นก็ตั้งข้อกล่าวหากันในเรื่องของการสมคบ การฟอกเงินครับแล้วก็ในข้อหารับของโจรครับซึ่งถือว่ามีอัตราโทษอย่างสูงครับ เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ครับได้ออกหมายเรียก ท่าน พระธรรมชโยไปสองครั้งครับแล้วปรากฏว่า พระท่านนะฮะไม่ไปนะฮะตามหมายเรียกสองครั้งโดยที่ขอเลื่อนนะฮะ โดยมีเหตุผลในเรื่องของการเจ็บป่วยและมีใบรับรองแพทย์แนบมาด้วยนะฮะ ศาลท่านใช้ดุลยพินิจนะฮะในการที่จะไม่ออกหมายจับให้ครับ ท่าน เห็นว่าอย่างไรครับศาลท่านเห็นว่านะฮะ ว่า ผู้ที่ถูกขอหมายจับนี่ฮะไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีครับ แล้วก็นะฮะ มีเหตุอันสมควรนะฮะ เชื่อได้ว่านะฮะ นะครับไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีครับทั้งนี้ทั้งนั้นศาลท่านก็ดูถึงเรื่องของการเจ็บป่วยและมีใบรับรองแพทย์แนบมาด้วยครับ ดังนั้นฮะเมื่อศาลท่านไม่อนุมัติหมายจับครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นะฮะก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่สามครับนี่แหละฮะ ดังนั้นนะฮะการออกหมายจับนี่ฮะ ถือว่าทางกฎหมายนะครับปวิอาญาก็ถือว่า ได้กำหนดไว้ชัดเจนครับ ดังนั้นครับวันนี้ ท่านที่ติดตามก็คงจะเข้าใจกันชัดเจนขึ้นนะฮะ นะครับ สำหรับวันนี้ครับทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ วันนี้ครับทนายหนุ่ยขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ